ตัดมาที่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญดีกว่า
อ่ะแก้รัฐธรรมนูญบ้านเราสัปดาห์นี้จะว่าอย่างไร
ก็ชัดเจนรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยจะอย่างไรก็ต้องแก้
ค่ะ
เพราะ เขียนเพื่อคนบางกลุ่ม ไอ้ที่ยุ่งก็เพราะคนบางกลุ่มนี่แหละดังนั้นมันต้องแก้ไม่แก้มันก็ไม่หายยุ่งถ้าอยากจะหายยุ่งมันก็ต้องแก้
ค่ะ
คราวนี้จะแก้อย่างไร กระบวนการมันก็ไปไกลพอสมควรนะ
ใช่แล้ว
ก็ต้องกลับขอบคุณ
ท่านนายก
รัฐบาล
รัฐบาลท่านนายก
กลับขอบคุณสวบางกลุ่ม ที่เข้าใจสังคม
ค่ะ
ที่ยอมรับพลวัตของสังคม ดังนั้น ยอมรับหลักการวาระแรก ร่างแก้รัฐธรรมนูญ เริ่มจากแก้มาตรา 256
ค่ะเปิดช่องให้แก้รัฐธรรมนูญได้
เพื่อนำไปสู่การตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญสสร
สสร สสร
และก็ใช้กลไกใช้กระบวนการสสรนี่แหละเป็นกลไกกระบวนการในการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เอื้อกับ ประเทศจริงๆไม่ใช่เฉพาะคนบางกลุ่ม
ฉบับที่หลายๆคนยอมรับได้ทุกฝ่ายยอมรับได้
ที่จริง ก็ต้องตรงนี้ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาลขอบคุณสวบางกลุ่มนะ
ค่ะ
ที่ ประคับประคองกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญลากมาถึงจุดนี้ได้ก็คือเมื่อรับหลักการวาระแรก
ผ่าน วาระหนึ่ง
มันก็ต้องตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณา
ใช่ค่ะเป็นขั้นตอนกระบวนการอยู่แล้วที่จะต้องดำเนินการไปถึงจุดนั้นค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
แล้วช็อตต่อมาล่ะ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือ อยู่ๆคนในกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญนั่นแหละ ลุกขึ้นมายื่นยติด่วน
ค่ะ
ขอให้ประธานรัฐสภาส่งเรื่องไปตีความที่ศาล
รัฐธรรมนูญอ้าว
รัฐธรรมนูญ ตีความในประเด็นอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภาในการที่จะ
แก้ไขรัฐธรรมนูญ
แก้ไข รัฐธรรมนูญ ไปดูสิครับว่าใคร ยื่นยติให้มีการตีความขณะที่ ไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องแก้
มันก็เดินมาแล้ว
256เรื่องตั้งไข่ที่จะนำไปสู่การตั้งสสรนั้นมันก็เคลื่อนไปถึงชั้นกรรมาธิการ
มันเดินมาแล้วอ่ะ
และไปไกลถึงขนาดกรรมาธิการมีมติเห็นชอบแล้วนะ ให้มีสสร200 คนมาจากการเลือกตั้ง ทั้ง 100% เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีและน่าจะเป็นทางออกของประเทศได้ไงถ้ามาถึงจุดนั้นจริงๆ
แต่อยู่ๆมีกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญ2 คนนะ
มาดูซิใครเป็นใคร
สร้างความหวาดเสียว คือกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญมันมีทั้งสิ้น45 คนใช่ไหม
45ค่ะ
มาจาก30มาจากสสใช่ไหม
และ15มาจากสวค่ะ
ทีนี้ใน30กรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาจากสสนั้นปรากฏว่ามีชื่อ
คุณไพบูลย์นิติตะวันด้วยนะคะสสบัญชีรายชื่อและก็รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐร่วมอยู่ด้วยค่ะ
ย้ำนะครับเป็นมือ ตั้งเกมของพลังประชารัฐ
ถูกต้อง
เป็นมือตัดเกมของพลังประชารัฐนะ
ค่ะมือวางเกมมือทุกอย่าง
ลุกขึ้นมายื่นยติให้ตีความอำนาจของรัฐสภาในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญเสียเองแปลว่าอะไร
นั่นคือฝั่งสส
และตัวเองก็เข้ามาเป็นกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะ
ใช่เป็น1ใน30ที่ถูกเสนอชื่อเข้ามา
อีก15ที่มาจากสวนั้นปรากฏว่ามีชื่อ
คุณสมชายแสวงการค่ะ
คุณสมชายแสวงการผมพูดอยู่เสมอนะเป็น playmaker เป็นตัวตั้งเกมตัดเกมของกลุ่มอำนาจนะก็พูดกันตรงๆ แต่พี่เอ๋คงไม่โกรธน้องหมาแก่นะ ก็เป็น playmaker ด้วยความที่เป็น playmaker เมื่อคุณสมชายแสวงการ tag team กับคุณไพบูลย์นิติตะวัน ยื่นยติขอให้ตีความอำนาจหน้าที่ในการแก้รัฐธรรมนูญของรัฐสภา
สงสารรัฐธรรมนูญอีก
ดังนั้นเราก็ต้องมอง
ใช่ต้องมองต้องจับตาเพราะมันก็เป็นเกมอย่างหนึ่งทางการเมืองในการแก้รัฐธรรมนูญด้วย
ทีนี้ในการประชุมรัฐสภาก็คือประชุมร่วมสองสภาในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
9 กุมภา ก็จะมียติของคุณไพบูลย์ของคุณสมชายเข้าสู่การพิจารณาด้วย
นี่ไง
ถ้า ที่ประชุมรัฐสภาเห็นชอบให้ชุดยติของคุณไพบูลย์ของคุณสมชายไปที่ศาลรัฐธรรมนูญสงสัยต้องวิเคราะห์การเมืองใหม่หมดเลย
เปลี่ยนเกมละแสดงว่าเกมมาเปลี่ยนเกมมาพลิกละ
แต่ก่อนจะถึงการประชุมร่วมสองสภา 9 กุมภาวันที่ 8 กุมภาก็คือวันนี้วิปรัฐบาลเขาจะประชุมกันก่อน
ค่ะ เขาจะหารือกันก่อนเพราะฉะนั้นเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าทิศทางแนวทางจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลคนนี้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะต้องถามประธานวิปเลยตกลงทิศทางจะยังไงเนี่ยวันนี้ประชุมวิปกัน มันต้องมีทิศทางที่ชัดเจนมาก่อน
ครับ ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่คุณ
วิรัต
วิรัต รัตนเศรษฐ์นะครับเรื่องของเรื่องคนของพลังประชารัฐ
ค่ะ
ระดับรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
เสนอซะเอง
ลุกขึ้นมา ยื่นยติให้มีการตีความอำนาจในการแก้รัฐธรรมนูญของสภาซะเองเนี่ยมันแปลว่าอะไร
นั่นสิก็ต้องถามที่วันนี้รัฐบาลจะคุยกันก่อนพรุ่งนี้จะเข้าที่ประชุมจะอย่างไรจะอย่างไร
ตก ลงรัฐบาลจะแก้ไม่แก้
เอาชัดๆดีกว่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังประชารัฐจะแก้ไม่แก้
งั้นไปถามคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณวิรัตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณดนัยครับ
ครับครับคุณวิรัตครับวันนี้วิปรัฐบาลจะประชุมกันเรื่องหนึ่งที่จะคุยกันก็คือ การประชุมร่วมสองสภาในวันพรุ่งนี้จะพิจารณากันด้วยเรื่องยติของคุณไพบูลย์ของคุณสมชายด้วยใช่ไหมครับเรื่องส่งไปตีความอำนาจหน้าที่ของสภา
ครับมีครับก็อยู่ในวาระที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วครับ
อ๋อบรรจุวาระอยู่ในวาระอ่ะ
ครับครับ ก็เป็นการกำหนดจุดยืนของรัฐบาลนี่แหละว่าจะเอาอย่างไรกับยติที่คุณไพบูลย์กับคุณสมชายเสนอ นะครับ
ผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยมันก็
ครับ
หลังจากที่วัน เราก็ คุยกับพี่ไพบูลย์ไว้ว่าอย่างไรก็ตามทีให้ผมดำเนินการในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ให้มันจบสิ้นก่อน
ครับ
แล้วก็ส่วนมาพิจารณากันอีกทีก็ค่อยมาว่ากันก็คงจะเป็นวันนี้แหละครับที่จะต้องมามีโอกาสได้มาคุยกัน ข้อดีและข้อเสียในการที่
ครับ
เราจะต้องสนับสนุนหรือไม่สนับสนุน
ครับ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันอังคารที่แล้วที่เราได้มีการประชุมพรรค
ครับ
หลายคนก็ได้หยิบยกในประเด็นปัญหานี้มาพูดคุยกันเพราะคิดว่า
ครับ
จวนตัวแล้วล่ะก็คงคุยไว้ก่อน ส่วนหนึ่ง ท่านไพบูลย์ท่านก็ได้กล่าวนำแล้วก็มีท่านสสหลายคนในพรรคซึ่งก็เห็นด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
คำว่าเห็นด้วยเนี่ยหมายความว่า ในเมื่อเรารู้แล้วว่า วันนี้เนี่ยเราจะต้อง แก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ก็อยากรู้ไปอีกว่าแก้เนี่ย
ครับ
ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ย เราสามารถที่จะแก้ได้หรือเปล่า
ครับ
ที่แก้สสร 256นี่โดยให้มีการตั้งสสร 256 ทำได้หรือไม่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ คนที่จะตอบได้ชัดเจนที่สุดก็คือ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
จะไปถามคนโน้นคนโน้นบอกได้เป็นอำนาจของเราไปถามอีกท่านหนึ่งบอกไม่ได้
ครับ ครับ
ตรงนี้เหมือนกับแก้ทั้งฉบับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามท่านหนึ่งก็ไปอย่างถามท่านไปอย่าง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องผูกพันทุกองค์กรก็มีหน่วยงานเดียวก็คือ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไพบูลย์ท่านก็ทำไป
ครับ ครับ ครับ
คนที่เซ็นรับรองให้ท่านไพบูลย์เขาก็มีความเห็นในลักษณะอย่างนี้
ครับ
แล้วก็เท่าที่คุยกันนะฮะในพรรค พลังประชารัฐน่าจะเกือบทั้งพรรคในการที่จะเห็นด้วยกับการที่
อ้าว
จะต้องส่งร่างไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
นี่ผมก็เรียนให้ทราบเบื้องต้นก่อน
ครับครับ ครับครับ
อ่ะ
แต่ในส่วนพรรคอื่นที่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ฟัง ครับ ครับ
วันนี้เราจะมาประชุมกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าตรงนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎหมายเราไม่ใช่เป็นเรื่องของที่จะต้องนั่นก็อาจจะมีมติให้ฟรีโหวตก็ได้หรืออะไรก็ได้เพราะตรงนี้มันเป็นที่เพียงยติที่จะส่งไปตีความเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
ครับด้วยความเคารพนะครับมันข้ามช็อตไปแล้วหรือเปล่านะครับไอ้เรื่องที่จะมาตีความว่ามีอำนาจไม่มีอำนาจมันควรจะเคลียร์ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อืม
ก็ในเมื่อเราก็รับหลักการกันไปแล้วนี่ครับไม่ใช่เหรอครับ
เราก็จะเดินหน้าแก้
มันข้ามช็อตไปแล้วหรือเปล่าฮะเนี่ย
ครับส่วนหนึ่งก็มีความคิดอย่างนั้นแหละครับ
ครับ
แต่คิดว่าถ้าเรายื่นวันนี้เนี่ย
ฮะ
ผมคาดการณ์นะฮะ
ฮะ
ทางศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ น่าจะพิจารณาโดยเร็วเนี่ยให้ทางเราได้พิจารณาเพราะวันที่ 24 25 นี้ก็จะเข้าวาระ 2/2 ของรัฐธรรมนูญคำว่าวาระแรกนี่รับหลักการ
ฮะ
2นี่2/1เนี่ยเราพิจารณากันในห้อง
ครับ
2/2นี่เราจะพิจารณาเขาเรียกว่าห้องใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเข้าพิจารณาห้องใหญ่เนี่ย 2/2เนี่ย
ครับ
ประมาณ 24 25 เดือนนี้ก่อนปิดสมัยประชุม
ครับ
เสร็จแล้วก็ปิดสมัยประชุม ทิ้งไว้อีกประมาณ 15 วัน
ครับ
ก็เราก็จะเปิดวิสามัญก็ผมตามไทม์ไลน์นะฮะที่ผมขอไปเนี่ยก็จะเปิด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ยังมีระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าสามารถทำได้เรื่องก็เดินไป ถ้าทำไม่ได้ หยุดอยู่แค่ไหนก็หยุดอยู่แค่นั้น
ครับ
หรือเปิดออกมาแล้วโหวตแล้ว
ครับ
สมมติว่าหลังจากวันที่ 14 15 มีนาไปแล้วยกตัวอย่างนะฮะ
ครับ ครับ
ก็อยู่ในขั้นตอนที่จะต้องเตรียมการหรืออะไรต่างๆ ถ้าเรารอขั้นตอนในส่วนนี้ผมก็คิดว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ
ผมได้เดินหน้ามาตลอด ผมก็บอกพี่ดนัยผมก็บอกหลายๆท่านโดยเฉพาะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกคนนะผมก็บอกอยู่เลยว่า อะไรก็ตามที ถ้าเราสามารถตรวจเช็คได้ว่าถูกหรือผิด ก็ควรตรวจสอบตรวจเช็ค ถ้าเผื่อจำได้เนี่ยฮะปี 2555 เนี่ย 306 คนเนี่ย ที่แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยกว่าจะหลุดรอดออกมาได้เนี่ยแทบแย่เลย
ครับ
ถ้าเผื่อพี่ดนัยลอง
ครับ
จำได้
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ครับจำได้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 
ผมก็เป็นหนึ่งใน306ในตอนนั้นผมเองก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราแค่เพียงแค่ไม่กี่มาตราแต่ทำไมมีปัญหาอะไรทำนองนั้นเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของ
ครับ
ส่วนนี้ที่เราตั้งให้สสรทั้งหมด
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยด้วยหลักการและด้วยเหตุผล
ครับ
ทั้งที่ในร่างที่ผมยื่นไปเนี่ยมีแค่150มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
อีก50มาจากการคัดเลือก
ครับ
สุดท้ายเราก็พูดกันด้วยเหตุด้วยผลก็เลย200มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
ครับ
มาจากพี่น้องประชาชนทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราตั้งรองไว้หมดอยู่แล้ว
โอเคเข้าใจ
เพราะฉะนั้น
ก็ยังเดินหน้า
มันก็มาเป็นขั้นเป็นตอนผมอยากเดินหน้าฮะ
ครับครับ
ผมอยากเดินหน้าถ้าเผื่อจำได้ก็คือ
ครับ
ตอนก่อนที่จะเข้าผ่านวาระหนึ่ง
ครับ
ผมรู้ว่าวันนั้นถ้าโหวตเนี่ยผมแพ้แน่
ครับ
ผมเลยตั้งคณะกรรมาธิการก่อนรับหลักการ
อืม
เพื่อที่จะมาขอพิจารณาก่อน
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเรารู้ว่าโหวตวันนี้เราแพ้
ครับ
ถ้าเราแพ้เราดึงไว้สักเดือนหนึ่ง
ครับ
อีกเดือนหนึ่งผ่าน อย่างนี้ผมก็ต้องทำ
ครับ โอเค
แล้วอย่างวันนี้เหมือนกัน
ครับ
ถ้า เราต้องตรวจเช็คอะไรบางอย่างว่าเราทำเรียบร้อยไหม
ฮะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
ฮะ
เหมือนไปหาหมอเนี่ย หมอตรวจดูภายนอกบอกว่าไม่เห็นเป็นไรแต่ ควรจะต้องเอ็กซเรย์ดูอีกทีเราก็ให้เอ็กซเรย์ดูอีกทีถ้าเผื่อเขาบอกว่ามีก็มีแต่ถ้าเผื่อบอกไม่มี
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเราก็เดินต่อไปไม่ได้มาเป็นตัวถ่วงหรือตัวหยุดยั้งนะ
อ๋อ แต่คืออย่างนี้ฮะคุณวิรัตครับก็คือถ้าส่งไปตีความ
อันนี้เรียนตรงนี้ ครับ
ว่าแก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ในจังหวะนี้นั้นนะครับ สังคมเขาก็จะเขาจะมองอย่างนี้สิครับมองว่าอ้าวและไอ้ที่รับหลักการวาระแรกไปเนี่ยมันก็แค่เกมสิมันก็แค่การแสดงหรือเปล่ามันไม่จริงใจนี่อะไรประมาณนั้น
อืม อืมเหมือนไม่ตั้งใจแก้หรือเปล่า
เออ
คงอย่
จะถูกสังคมมองอย่างนั้นหรือเปล่า
าไปคิดมุมมองว่าไม่จริงใจเพราะวันนี้เราเดินหน้ามาตลอดแล้วเรา
อืม
อืม
ก็เดินต่อไปแต่ถ้าเผื่อระหว่างทางที่ยังไม่ถึงเวลาเราเช็คสักหน่อยไม่ดีกว่าแล้วฮะอันนี้ในส่วนของ
ฮะฮะ แล้วทำไม
ทำไมทำไม
ครับ
พลังประชารัฐที่มีแนวคิดนี้
ครับ ครับครับ
หรือหลายคนที่มีแนวคิดนี้ บางส่วนก็บอกว่าเอาไปเลยเป็นไงเป็นกัน
ครับ
เพราะว่าวันนี้อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ยยังมีในส่วนของที่ท่านเรืองไกรเนี่ยท่านส่งไปก็มีอยู่
ครับครับครับ
ยังมีของท่านอะไรณัฐพรอะไรอีกคนหนึ่งก็ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ครับครับ
จะรอในส่วนตรงนั้นหรือเราจะดำเนินการตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญตามมาตรา
ครับ
210 เนี่ย
ครับ
มาให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบหน้าที่ของ
ครับ ครับ
ปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่อำนาจของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ครับ
และของวุฒิสภาเนี่ยเราทำตรงนี้ได้เดี๋ยว
ครับ ครับ โอเคเข้าใจ
ถ้าเราทำเองได้จะดีกว่าไหมอะไรทำนองนั้นนะ
ทีนี้ในทางการเมืองมันอย่างนี้ครับคุณวิรัตครับในทางการเมือง ณัฐพรก็ดีเรืองไกรก็ดีคนอื่นก็ดียื่นตีความแก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ได้นั้นมันก็เฉยๆนะแต่ถ้าพลังประชารัฐถ้ารัฐบาลถ้าสวส่งตีความในจังหวะนี้ซะเองทั้งที่เป็นคนเสนอและเป็นคนผ่านหลักการวาระแรกกันนะครับ สังคมมันก็มองไปอย่างหนึ่งนะตีความไปอย่างหนึ่งนะมันไม่เหมือนมองเรืองไกรตีรวนหรืออะไรประมาณนั้นนะถูกไหมครับถูกไหมครับในทางการเมือง
ก็ในนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ผมก็เรียนตรงๆว่า
อืม ฮะ
วันนี้เนี่ย สมมุติว่าเราไม่ส่งตีความ
ฮะฮะ
แล้วถ้าเผื่อวันที่ 14 15 เนี่ย ถ้าเผื่อจะบวชวาระที่3 เนี่ย
อืม อืมอืม
ผมจะมีความมั่นใจได้ยังไงเพราะบางท่านเนี่ยท่านสวบางส่วนท่านก็ไม่เห็นด้วยสสบางส่วนก็ไม่เห็นด้วย
อืมอืมอืม อืม
อืม
อืมอืม
ตรงนี้ให้ผมทำยังไงเขาบอกพิสูจน์ให้ผมดูสิ
เอ๊ะทำไม ฮะ
ว่ามันดีถูกต้องไม่ใช่มีแบบ306เมื่อสมัยก่อนนะ
ครับ
ครับเนี่ย
และทำไมไม่เคลียร์สักก่อนที่จะรับหลักการวาระแรกล่ะครับผมไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
ทำไมไม่เคลียร์ให้มันซะก่อน
อยากเคลียร์แต่ก็หาว่าเดี๋ยวจะดึงไว้อีก
อ๋อ
อ๋อในช็อตช่วงตอนนั้นตอนวาระแรกเหรอคะ
อ่า อืม
อืม
ใช่เพราะตอนช่วงนั้นน่ะมันก็หัวเลี้ยวหัวต่อชุมนุมก็มีอะไรก็มีเดี๋ยวจะหาว่ารัฐบาลดึง
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม
ทั้งที่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลก็ยังโยงไปว่ารัฐบาลดึงผมบอกไม่มีใครดึงอะไรหรอกอยู่การประคับประคอง
อืม ครับ
ผมนี่ประคับประคองมาตั้งแต่ก่อนรับหลักการ
ครับ ครับ
แล้วก็มาประคับประคอง
ครับ
ในวาระที่ 2/1ที่พิจารณากันเสร็จ
ครับ โอเค ครับ
พอเริ่มพิจารณาได้2รอบ3รอบ
ครับ
โควิดมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ทำไงอ่ะจะเปิดประชุมเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิด
ครับ
พอเปิดได้ผมทำเต็มที่เลยอาทิตย์ละ2วันเช้ายันเย็นเช้ายันเย็นเนี่ยหนักมาตลอดแล้วก็ถ้าเห็นอยู่ในห้องก็คงจะรู้ว่า
ครับ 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 ครับ
บรรยากาศเนี่ย
ครับ
มันเป็นบรรยากาศที่
ครับ
มันไม่เหมือนคณะกรรมาธิการอื่นๆเป็นบรรยากาศที่
ครับครับ ครับ
ทุกคนสามารถมีแนวคิด
ครับ
เป็นอิสระได้หมดเลย
ครับ
อืม
ครับ
ยากมากฮะ
ทีนี้อย่างนี้ครับคุณวิรัตครับ
คณะกรรมาธิการชุดนี้
ถ้าเช่นนั้นสังคมบางส่วนผมย้ำว่าบางส่วนก็แล้วกันบางส่วนเขาก็สามารถที่จะคิดไปได้เหมือนกันนะครับว่า ถ้าฉะนั้นไอ้ที่รับหลักการวาระแรกไปก่อนหน้านี้นั้นมันก็แค่เพื่อที่จะลดกระแสนอกสภาเท่านั้นเอง
อ๋อไม่ใช่ว่าลดนะฮะผมนี่ก็ตั้งใจว่า ผมนี่ก็มาจากการเลือกตั้งมาโดยตลอด
ฮ่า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 
อะไรที่ดีรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเรียนว่าผมไม่เคยได้ร่างสักทีอะฮะ
ครับครับ
ก็มีแต่ใช้มาตลอด
อืม
ครับ
แล้วพอเรารู้ว่าเราใช้มาสักพักหนึ่งเราก็รู้ว่าตรงไหนนี่มันไม่ดีเราก็
ครับ
อยากทำ
ครับ
พออยากทำเสร็จทั้งที่ผมร่างเองว่า150เนี่ยมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ทำไมผมต้องเปลี่ยนมาเป็น200ก็เพราะเนื่องจากว่า
อืม อืม
ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้
อืมอืมอืม
ถ้ามาจากสสรมาจากการเลือกตั้งจะดีที่สุด
อืม โอเคครับ
อำนาจหน้าที่ของสสรเนี่ยปกติเขาร่างอีกร่างหนึ่งเขายังบอกว่าต้องมีคณะกรรมการยกร่าง
ครับ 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 โอเค ครับ
ผมบอกให้สสร คิดเลย
ครับ
ไปใช้กี่คนแต่มีวันระบุไว้ว่าต้องให้เสร็จภายใน240วัน
ครับ
อืม
ให้เขาคิดเองทำเอง
โอเค ครับครับ
อยู่ในส่วนตรงนั้นทั้งหมดเลยอยู่ในกรอบ
ครับ ครับ ครับ
ยกเว้นหมวด1หมวด2พระราชอำนาจอีก38 มาตราแตะไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เท่านั้นแหละฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้น อันอื่นอะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทำได้เลย
โอเคสรุปจุดยืนของพลังประชารัฐเนี่ยนะครับจุดยืนของพลังประชารัฐในการประชุมวิปรัฐบาลวันนี้ก็คือ
อืม ความ
ก็พร้อมที่จะโหวตให้กับคุณไพบูลย์ให้กับคุณสมชายในการที่จะส่งยติไปตีความที่ศาล
พร
รัฐธรรมนูญ
้อมเพื่อนสสที่ทุกคนเนี่ยเพราะทุกคนเขาก็มีวิจารณญาณว่า คือถ้าเราส่งไปมันจะเซฟนะ
ครับ
มันไม่มีปัญหานะถ้าเกิดใครมาร้อง
ครับครับครับ
แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกเอ๊ะ
ครับ
มันเป็นอำนาจหน้าที่เราอยู่แล้วถ้าเราไม่ทำใครทำ
ครับ ครับ
ก็มีหลายประเด็น
โอเคเข้าใจเข้าใจ
พรรค ร่วมรัฐบาลก็เช่นเดียวกัน
ครับครับสมมติวันนี้ในการประชุมวิปรัฐบาลมีบางพรรคร่วมรัฐบาลอย่างเช่นประชาธิปัตย์เขาเสียงแข็งเลยเขาไม่โหวตให้ญัตติของคุณไพบูลย์ของคุณสมชายที่จะส่งไปตีความนะครับ ถ้าเช่นนั้นนะครับ ในวันนี้วิปรัฐบาลจะหาทางออกด้วยการโหวตเอาเสียงข้างมากในวิปรัฐบาลหรือจะเปิดฟรีโหวตครับหรือจะเปิดฟรีโหวตครับ
อันนี้ก็ผมว่าหน้างานเนี่ยมันควรจะเป็นทางฟรีโหวตมากกว่าเพราะว่าเรายังมี
โอเค หน้างานฟรีโหวตหน้างานฟรี
แล้วนะ
หลายประเด็นยังมีอีกหลายปัญหา
โหวตโอเคโอเคโอเค โอเค
เพราะฉะนั้น
ครับ
ปัญหาส่วนนี้
ครับ
จะโหวตก่อนอาจจะไปก่อนหรือไม่ต้องไปก็ไม่ได้เป็นผลอะไรกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ โอเค อ่ะตรงนี้ชัดเจน